สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับก็จะพาพี่น้องทุกคนนะครับมา ปลูกสับปะรดสีนะครับลงใน วัสดุ recycle นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะใช้ฝาพัดลมนะครับเพื่อนๆ ฝาพัดลมที่พังแล้วนะครับฝาครอบพัดลมนะครับ พัดลมที่พังแล้วจะสามารถ นำฝาครอบนะครับมาใช้ได้ สองชิ้นเลยนะครับปลูกได้ เราจะใช้ฝาครอบนะครับพัดลมมา ปลูกสับปะรดสีซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นสับปะรดสี mini นะครับเราจะปลูกใน ฝาครอบพัดลมนี้นะครับ แบบรวมมิตรเลยนะครับ วันนี้ก็มี สามสี่ สายพันธุ์นะครับที่จะ ที่จะเอามาปลูกนะครับใน ฝาพัดลมนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็น Neo White Tiger นะครับอันนี้อยู่ในร่มเกินไปเขียวนะครับ เราก็เลยจะ ขยายพันธุ์นะครับก็ปลูกในฝาพัดลมด้วยกันนะครับเป็นเซตใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้เป็น นีโอเชียครับนีโอเชียก็จะปลูกแบบรวมกันเลยครับ แล้วก็มี นีโอดองเกอร์ครับมินิดองเกอร์ไม้สีชมพูครับเพื่อให้มีสีสันที่หลากหลาย แล้วก็มี อันนี้ครับ นีโอ คูก้าเนาะเขาเรียกนี่ครับนี่ก็จะใส่ลงไปใน ฝาพัดลมนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็จะมี เนี่ยครับมีฝาพัดลมแล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราก็วางฝาพัดลมนะครับ ไว้นะครับไว้ก่อนจากนั้นนะครับเราก็จะนำ สับปะรดสีนะครับ สับปะรดสีออกจากกระถางนะครับ เราจะถอดออกจากกระถางทั้งกระถางเลยอ่ะสังเกตว่า นี่รากเดินแล้วนะครับเขาจะเกาะยึดกับกาบมะพร้าวอย่างดีเลยแล้วก็วางในจุดที่ จะให้เขาอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกาบมะพร้าวค่อยเอา ตามลงทีหลังนะครับ อ่าลืมบอกไปเมื่อกี้นี้มีอีกพันหนึ่งนะครับจะไปเอา อ่า นีโอวินนี่เดอะพูใส่ด้วยนะครับเพื่อให้สีสันสวยงามหลากหลายอันนี้ก็ จะได้ เป็นที่รวมสับปะรดสีนะครับ จะได้ขยายพันธุ์ด้วยนะครับ แล้วก็ ถอด ถอดออกแล้วก็วางนะครับ วางไว้ตามให้รอบนะครับ ให้รอบ อันนี้ก็จะเป็น นีโอเชียครับเพื่อนๆ ก็ถอดกระถางออกมาอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้ยังไม่ยึดเกาะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วางไว้ เดี๋ยวเราค่อยเอากาบมะพร้าวมา ใส่ข้างล่างนะครับ ใส่รอบนะครับ เพื่อยึด แล้วก็ มี Neo White Tiger ครับ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ นี่วางอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวให้เขาแตกกอให้เขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มๆนะครับ จะได้สวยๆ น่าจะเห็นอยู่เนาะ นะครับ แล้วก็ เราก็ใส่ไป เยอะๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น นีโอเชียครับเพื่อนๆ นีโอเชีย เดี๋ยวฝั่งทางนู้นบ้าง เอานีโอเชียไปไว้ฝั่งนู้นบ้าง อ่านีโอเชีย เดี๋ยวจะได้ไม่ล้ม นี่ครับ จะเอามินิดองเกอร์ไว้ตรงกลางนะครับ มินิดองเกอร์ได้อีกต้นหรือเปล่า นี่ครับเพื่อนๆดู ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่มินิดองเกอร์ตรงกลางอีกสักต้นนะครับ เพื่อให้ มีสีสันที่เด่นชัดนะครับ นี่เราก็จะใส่ไว้ตรงกลาง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้อง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา กาบมะพร้าวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวหมุนให้เพื่อนๆชมรอบๆนะครับ ว่าเราใส่ต้นอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนีโอเชีย มินิดองเกอร์ไว้ตรงกลางครับนีโอเชีย เดี๋ยวเอา มินิคูก้ายังไม่ได้ใส่เลยนะครับ นีโอคูก้า ต้นนี้ นะครับลายจุดๆนะครับ ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ให้มันหลากหลาย นะครับเพื่อนๆปึ๊บเราหมุนให้เพื่อนๆดู รวมไม้มินิครับ อันนี้เป็นเซตรวมไม้มินิทั้งหมดเลยนะครับ อ่านี่ใส่ นีโอเชียอีกไปอีกต้นหนึ่งครับ อ่าทีนี้เต็มหรือยัง คราวนี้เราก็จะ ใส่กาบมะพร้าวแช่น้ำลงไปนะครับ กาบมะพร้าว นี่ครับ ปึ๊บใส่ไปให้ รอบนะครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า นี่ครับใส่ไป ให้แน่นนะครับปรับให้แน่นๆ อันนี้ก็จะเป็นจัดชุดนะครับให้ไม้มินิอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ จะเป็นที่ขยายพันธุ์เขาด้วยนะครับเดี๋ยวเวลามีหน่อเราก็ มาตัดแยกไปง่ายนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็ เอา ยัดเข้าไปตาม โคนของกอ ที่เราเอาวางไว้ง่ายๆครับนี่ หมุนก็ได้ครับเพื่อนๆอ่าแล้วเราก็ นะครับเอาสับปะรดเออเอากาบมะพร้าวสับ โรยให้รอบครับเพื่อนๆชึบ แค่นี้แหละครับ เพื่อใส่กาบมะพร้าวไปอีกเพื่อจะได้เก็บความชื้นไว้ ให้รากของสับปะรดสีนะครับได้ดูด น้ำสารอาหารไปใช้พลังงาน ให้แก่ลำต้นได้เนาะ นะครับเพื่อนๆ มันก็จะแน่นขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ จะนำไปห้อยไว้ในโรงเรือนนะครับ ห้อยไว้ในโรงเรือน แน่นหรือยังทางนี้แน่นหรือยัง อ่า ปึ๊บ ใส่หนาๆเลยครับจะได้ นี้ อ่ะต้นนี้เหมือนจะเอ็นไปนิดนึง เราทำให้ลำต้นตรงๆนิดนึงเนาะ นี่ครับเราก็วางลงไป ยัดลงไปใน บริเวณโคนต้นครับของเขา จัดให้ สวยงามครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ ปึ๊บ อ่าอันนี้ใส่ไปที่โคนนีโอเชียอีกสักต้นหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ใส่ไปแน่นๆเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็จะ หน้าตาสวยงามประมาณนี้เราก็มาจับ ดีๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงกลางเหมือนจะได้อีกต้นหนึ่ง เราใส่นีโอ อันนี้ลงไปเป็นยอดเขาดีกว่านะครับ นีโอ วินนี่เดอะพูครับเพื่อนๆ ให้อยู่บนยอดเลยเวลา เต็มฟอร์มจะได้สีสวยๆเลยนะครับ อันนี้นีโอวินนี่เดอะพูเอาไว้ที่ยอดเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้มันว่างนะครับ โอเค นี่ก็ได้หนึ่งต้นแล้วนะครับต้นอีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกฝาพัดลมอันหนึ่งแล้วก็ไปเดี๋ยวเราก็จะปลูกเหมือนกัน แล้วเราก็จะมีลวดครับเพื่อนๆลวดเพื่อทำเป็น ที่แขวนครับเดี๋ยวเราจะไปแขวนไว้ในโรงเรือนนะครับ เพื่อให้ได้รับแสงที่ พอดีนะครับสีเขาจะได้มาเต็มๆนะครับเดี๋ยวจะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะ ใส่ ใส่ลวดนะครับลวด มุมกระถางนะครับแล้วก็ จะได้เตรียมไป ไปแขวนไว้นะครับในโรงเรือนนะครับเพื่อ ให้เขา ได้แสงได้อากาศที่เย็นๆนะครับที่เต็มที่เขาจะได้ ขับสีสวยๆนะครับออกมาอย่างและเจริญเติบโตเต็มฟอร์มของเขานะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็จับหมุนได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาชมผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝาพัดลม ไม้มินิครับเพื่อนๆดูครับเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆเลยอันนี้ใส่ ลวดแล้วนะครับลวดแขวนแล้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแขวนนะครับในโรงเรือนนะครับ ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ชมโฆษณาให้จบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิป ต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ